สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัณฑิมาภรณ์ ศรีสุนทร เลขที่ ยี่สิบ ม ห้าทับสาม วันนี้ดิฉันจะมาเล่าเรื่องกวนอู เป็นเทพยิ่งใหญ่แห่งยุคสามก๊กของจีน และเป็นสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์และความจงรักภักดี และความกล้าหาญค่ะ เรื่องราวอันยิ่งใหญ่ของกวนอูนะคะ ตลอดชีวิตรับใช้เล่าปี่ กวนอูเป็นที่รู้จักในเรื่องของความกล้าหาญและความสามารถในการรบและความซื่อสัตย์ ผ่านศึกสงครามมากมายและได้รับชัยชนะหลายครั้ง เช่น ศึกเซ็กเฮงนะคะ เป็นหนึ่งศึกที่สำคัญในประวัติศาสตร์จีน ช่วงปลายราชวงศ์ฮั่นตะวันออก คศสองร้อยแปด เป็นจุดเปลี่ยน สำคัญในการแบ่งแผ่นดินออกเป็นสามก๊กอย่างแท้จริง ซึ่งกวนอูมีส่วนสำคัญในการเผชิญหน้ากับกองทัพเรืออันยิ่งใหญ่ของโจโฉและช่วย ให้เล่าปี่รอดพ้นจากอันตรายมารจนได้ค่ะ ต่อมานะคะศึกฮวนหยง กวนอูแสดงความซื่อสัตย์อย่างสุดซึ้งเมื่อมีโอกาสสังหารโจโฉ ในระหว่างการหลบหนี แต่ท่านเลือกที่จะปล่อยโจโฉไปเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณที่เคยช่วยกันในอดีต การยอมรับการเป็นเทพนะคะ หลังจากที่กวนอูได้เสียชีวิต ท่านได้รับการยกย่องให้เป็นเทพเจ้าที่ได้รับ การบูชาในศาสนาเต๋าและลัทธิขงจื๊อ ชื่อที่ใช้เรียกขานกันคือกวนกงหรือกวนเติ้งตี้จิง หมายถึงเทพแห่งสงครามและความซื่อสัตย์และ มักปรากฏในรูปปั้น ถือเงามังกรเขียว และสวมชุดเกราะเต็มยศ ผู้คนนับถือท่านว่าเป็นผู้ปกครองผู้คุ้มครองและมอบความยุติธรรม เพราะเรื่องราวของท่านเป็นตัวแทนของคุณธรรมสำคัญที่ทุกคน ยึดถือได้แก่ความจงรักภักดี ความกล้าหาญและ ความยุติธรรมและความซื่อสัตย์ค่ะ เรื่องน่ารู้เพิ่มเติมนะคะ กวนอูเป็นสัญลักษณ์ของตำรวจและทหารในบางพื้นที่ของจีน เพราะสื่อถึงความกล้าหาญและการปกป้องความยุติธรรม ถ้ามีรูปเคารพกวนอูถือดาบและมีหน้าสีแดง ซึ่งแสดงให้ถึงความซื่อสัตย์และความร้อนแรงในอุดมการณ์ เรื่องราวของกวนอูถูกเล่าขานอย่างกว้างขวางในวรรณกรรมสามก๊ก ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ